สวัสดีครับพี่น้องอสมนักรบชุดเทา มาดูยอดการหักเงินฌกส.อสม.หักไม่ได้หลายหมื่นคน เนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกแก้ไม่ได้สักที ยอดค้างชำระนานที่สุดเนี่ยนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่มีนาคม 66 เป็นต้นมา ขอเตือน ระวังนะใครที่ค้างชำระระวังจะพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพ เอามาดูข้อมูลกันครับ ว่าเป็นข้อมูลที่ค้างชำระ ยอดเท่าไหร่บ้าง ข้อมูลตรงนี้เป็นแผนการหักเงินสงเคราะห์ เดือนกุมภาพันธ์ 2569 ซึ่ง สมาชิกที่จะถูกหักทุกคน ท่านทราบดีอยู่แล้วผมเคยทำคลิปลงก่อนหน้านี้ 477.36 โอ้โห คนที่เอาคู่สมรสเข้าเป็นสมาชิก และถูกหักบัญชีของอสม.เจอ 2 เด้งนะ 477.36 บางคนก็ทำไมยอดหักเยอะขนาดนี้นะ ก็คือมีผู้เสียชีวิตเยอะครับ ทีนี้มาดูยอดถัดไปยอดที่หักเงินค่าสมัคร และค่าบำรุงเฉพาะสมาชิกใหม่เท่านั้น150 บาทหักจากสมาชิกใหม่ 1,816 คน อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ ต่อไปเนี่ยเป็นชุดหักเงินสงเคราะห์ย้อนหลัง ขอย้ำว่ายอดเงินที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นเฉพาะคนที่หักไม่ได้เท่านั้น คนที่หักได้เป็นปกติท่านก็จะเจอแค่ยอดเดียวคือ 477.36 นะเป็นที่รู้กันนะครับ แล้วก็สมาคมจะหักยอดเงินที่ค้างชำระทุกสิ่งอย่างเนี่ย ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เนื่องจากว่าวันที่ 15 เป็นวันอาทิตย์ พวกเรามาดูยอดที่ค้างชำระกันนะใครที่ถูกหักแล้วบังเอิญยอดค้างชำระมันตรงกับ ที่ผมอ่านเนี่ยก็แสดงว่าท่านค้างชำระในเดือนนั้น ดูฝั่งขวามือสุดนะครับบรรทัดสุดท้ายเนี่ยย้อนหลังไปเหมือนที่จั่วหัวตั้งแต่แรกมีนาคม 66 ที่ต้องถูกหัก 322.72 ยังหักไม่ได้ 990 คนเห็นไหมครับ ขยับขึ้นมาเป็นเดือนเมษายน 66 365.72 หักไม่ได้ 260 คน พฤษภาคม 66 388.68 หักไม่ได้ 328 คน มิถุนายน 66 390.32 หักไม่ได้ 296 คน กรกฎาคม 66 361.21 หักไม่ได้ 178 คน สิงหาคม 66 325 บาท 54 สตางค์ หักไม่ได้ 80 คน กันยายน 66 425 บาท 17 สตางค์ หักไม่ได้ 252 คน ตุลาคม 66 357.93 หักไม่ได้ 212 คน พฤศจิกายน 66 หักไม่ได้นะครับ 201 คน ยอดหัก 367.36 ธันวาคม 66 365.31 หักไม่ได้ 240 คน มกราคม 67 อันนี้ขึ้นปี 67 นะ เมื่อกี้ปี 66 356.7 นะครับ หักไม่ได้ 242 คน กุมภาพันธ์ 67 482.98 หักไม่ได้ 509 คน มีนาคม 67 383.35 หักไม่ได้ 333 คน เมษายน 67 394.01 หักไม่ได้ 354 คน พฤษภาคม 67 416.56 หักไม่ได้ 525 คน มิถุนายน 67 407.54 หักไม่ได้ 849 คน แล้วก็กรกฎาคม 67 427.22 หักไม่ได้ 561 คน นี่เพิ่งผ่านไปแค่ฝั่งเดียวนะ คือฝั่งขวามือ มาดูฝั่งซ้ายมือบรรทัดสุดท้ายนะ ไม่รู้ตรงกับยอดที่ท่านถูกหัก บางคนถูกหักและตามหายอดว่ามันยอดนี้มันหักเดือนไหนนะ ค้างชำระเมื่อไหร่ ท่านตามยอดดูนะครับ สิงหาคม 67 355.06 หักไม่ได้ 1,836 คน กันยายน 67 443.21 หักไม่ได้ 1,068 คน ตุลาคม 67 409.2 หักไม่ได้ 582 คน พฤศจิกายน 67 411.6 หักไม่ได้ 660 คน ธันวาคม 67 419.6 หักไม่ได้ 988 คน อันนี้จบ 67 แล้วนะ ขึ้นมาที่ปี 68 บ้างครับ มกราคม 68 394 บาท หักไม่ได้ 958 คน กุมภาพันธ์ 68 431.2 หักไม่ได้ 1,156 คน มีนาคม 68 389.6 หักไม่ได้ 931 คน เมษายน 68 405 บาท 99 สตางค์ หักไม่ได้ 1,000 กับ 75 คน พฤษภาคม 397.8 หักไม่ได้954 คน มิถุนายน 68 422.37 หักไม่ได้ 1,087 คน กรกฎาคม 68 414.96 หักไม่ได้ 1,189 คน สิงหาคม 68 393.9 หักไม่ได้ 1,232 คน กันยายน 68 ยอดหัก 483.99 หักไม่ได้ 2,152 คน ตุลาคม 68 395.46 หักไม่ได้ 3,643 คน พฤศจิกายน 68 407.74 หักไม่ได้ 7,000 กับ 8 คนนะ แล้วก็ถัดจากนี้ไปเนี่ย โอ้โห ค้างชำระหลักหมื่น ธันวาคม 68 นะครับ ยอดหัก 433.27 หักไม่ได้ 12,050 คน มกราคม 69 เดือนที่ผ่านมายอดหัก 410 บาทกับ 4 สตางค์หักไม่ได้ 33,890 คน ก็คือไม่ได้รวมให้ท่านนะว่ากี่คน จากยอดเนี่ยก็คือค้างชำระ หลายหมื่นคนนะครับ เพราะฉะนั้นขอย้ำเตือนว่าทุกยอดเฉพาะคนที่ค้างชำระ ท่านถูกหักเดือนนี้เนี่ย 477.36 และถ้าค้างเดือนไหนเขาจะหักย้อนหลังนะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ หักวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 คู่สมรสที่เป็นคู่สมรส ล็อตที่ผ่านมาที่ยังไม่บังคับให้หักบัญชีอสม.ท่านอย่าลืมเอาเงินเข้าบัญชีก่อนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 นะ ก็คือ 12 เนี่ยช้าสุดละ เพื่อจะให้สมาคมเนี่ยหัก ผ่านธนาคารธกส.นะครับได้ เพราะฉะนั้นเตือนท่านนะครับ ถ้าใครค้างชำระ 2 เดือนติดต่อกัน ระวังให้ดีท่านจะพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพ ข่าวสารนี้มีประโยชน์ ผมย้ำเตือนท่านทุกเดือน ระมัดระวังนะ เอาเงินไว้ในบัญชีให้พอหัก ที่สำคัญคือเพื่อนช่วยเพื่อน ทายาทที่เขารอรับเงินสงเคราะห์กรณีที่พ่อแม่เขาเป็นอสม.แล้วก็ตุยไป เขารอรับอยู่ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของท่านนะ เอาเงินใส่ในบัญชีให้ครบ อย่าเพิ่งถอนมาใช้ คลิปนี้มีประโยชน์ท่านสามารถแชร์ต่อกันได้ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ